ทุเรียนตัวรัก
โอ้
ตัวรักยั่งไว้อันข้าวฝนตก
ปลูกบักทุเรียนเนี่ย ต่อไปนี้บ่ต้องไปหากินไสครับ มากินนำยายใหญ่ บักทุเรียนอยู่กาฬสินธุ์ <chuckles>
ถ้าฝนตกมันคืออันร่วมปลูกว่าทุเรียนหาต้น
เออ
ลองเบิ่ง
มันสิได้กินบ่แม่นบ่
มันสิติดเชื้อกินบ่มาตอกรักถ้าฝนตก
มาประมาณจักปีรึยายได้กินบักทุเรียน
แล้วเพื่อเขาว่าว่าสามปี
เอาเบิ่งอยู่ใน Google ในเฟซว่าติ
โอ
จั่ง้เฮ็ด อืม
เขาว่าสามปีก็ได้กินผมว่าตาย
เบิ่งยามใดก็สะออนแต่ต้นบักหุ่ง อันนี้ต้นบักทุเรียนเด้อครับผม
ก็บอกเพื่อนเออสอกรักของมันงาน
อืม
สอกว่านี่คืออันนี้ก็ต้นบักทุเรียน
สุดยอด อันนี้ อันนี้บักหุ่งเถิกหรือบักหุ่งสุ อันน่ะแม่ยาย
บ่ฮู้อันเถิกเราช่วงไว้ร้องเบิ่ง
อ๋อ
พามากิน
มันคือดอกต้นน้อยน้อยคือเกิดดอก
นั่นมันบอก
ครบเบิดเดะครับ มีผักอีตู่ บักพริก
นี่ก็บอกทำไง
บักทุเรียนนะ
โอ้ทุเรียนนี่ทุเรียน
<laughs> ผู้ปลูกสับสน ผู้ปลูกสับสนแล้วครับ
สับสนนี่บอกทำไง
บักลำไยพันธุ์ พันธุ์อิหยังเกาะ
พันดอกเงยใหญ่ๆอ่ะนะอะไร
พันธุ์อีดอบ่
อืมอืม
เอามาจากไส
โอเคอ่ะ
จันทบุรี
จันทบุรีคุณเรา
เออ บักพริกอิหยังแม่ คือ มันคือใบด่างจั่งซี้
ใบขาวเนื้อยก
ใบ โอ้ แม่นครับผม หน่วยดก บ่โฆษณาช่วยเพิ่นอีกดอก ว่าเลาใส่อิหยัง อยากรู้หยังมาถามเอา โฆษณายาม ยามใดก็ได้แต่โฆษณาให้เลา <chuckles>
นี่ครับอันกะเพราเขียวนี่ใบกะเพราเขียว
กะเพราแหล่ กะเพราม่วง
อืมลองเบิ่งพูดลองว่า
อืมอันนี้ต้นหอม
อืม
เบิ่งบักหุ่งต้นน้อยน้อยนั่นครับ เบิ่ง ผม บักหุ่งต้นน้อยน้อยก็เกิดหมากเกิดหน่วย
อันนี้ผักแซงนะเขาก็พริกเขาก็แค่น
อันนี้สะระแหน่ ภาษาไทยเขาเอิ้นว่าอิหยังรึแม่สะระแหน่
แล้วแล้ว
ลองเว้ากันน่ะ
แต่เนี่ย
สะระแหน่
แต่เนี่ย
<laughs> ภาษาไทยเขาเรียกว่าสะระแหน่ว่าซั้นว่า
อืม
อืม
รักษาผู้สาทิ้ง
เออ
รักษาเนี่ยใส่ผู้สาทิ้ง
แม่นติ
อืมที่เราคิดมันก็จบแล้วใบขาวซื่อๆ
เออ เขาว่าใบขาวจับหน่วยดีดีครับบักพริก
อืม
อันนี้พริกสวนครับ ทุก ทุกสิ่งทุกอย่างปลอดสารพิษเบิดครับผม เว้นแต่ผมล่ะบ่ปลอด <laughs> เออ
บักลำไยก็หาต้น
สวย อันนี้ต้นยังนี่แม่
ต้นอื้อ
อ๋อเอืออันนี้เอือครับ
มักอื้อ
<laughs> เขาเรียกว่าฟักทองเขาไม่ได้เรียกว่าเอือคุณยาย อันนี้มะลุงติ้งใช่ไหม
คงสาย
มะฮุงติ้งกันมาเนี่ย อันนี้มะลุงติ้งครับ ผู้ใดปลูกมะฮุงติ้งมาเกิดหน่วยมาเกิดเนี่ยมาถามสูตรใหญ่ๆเด้อให้ยายเรามีสูตร
ก็ไม่จบกัน
เรามีเรามีสูตร เพราะว่า อี พี นั่นผมบอกไปเรียบร้อยแล้วว่าสูตรนั่นเราเฮ็ดจังได สูตรมะฮุงติ้งแล้ว โอ้เห็นเนาะ
อืมเราคงคือมันเป็นสายว่าวิ่งแล้วไม่จอกมันเป็น อืมสูง งานเข้าไป
ดกคักป้าดเบิ่ง มันลุงติ้ง เบิ่งครับ สุดยอดผู้ใดมาพอกับสะออน มันบ่ได้ขาย แจก <laughs> แจกตอนพี่ตอนน้องเพราะแม่อันน่ะมันจะเบิดเวลาแล้ว มันได้แค่ห้านาทีแม่พี่น้องเฮ็ดแรกๆได้แต่ห้านาที
อืม อืม
อืมอันนี้สิกะว่า สีอำลาพ่อแม่พี่น้องแล้ว รอบหน้าอีก อี พี หนึ่ง ผู้ใดก็ฝากติดตามใหญ่ๆในเด้อกำลังใจผู้เฒ่าไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่งโดนๆเอาแม่ฝากยังแม่
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดติดตามนะเจ้าจ้า
อันแล้วบัดที่นี่อันอีก อี พี หนึ่งเด้อผมสีพาไปเบิงนั่นเบิงไว้ซะก่อนอยู่นี่มีฟาร์มหมานะครับ เดี๋ยวให้ยายๆแนะนำหมาสีพาไปเบิงกับยายๆเนาะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย